ครั้งแรกกับออนเซ็นสไตล์จีน พร้อมบุฟเฟ่แบบไม่อั้น ไปชมกันครับ Go! ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วกับที่ Sky Water Spa หรือเราเรียกว่าเทียนสุยเก๋อนะครับสำหรับ Sky Water Spa เนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปชม เรามีแขกแล้วบอกเลยไม่ได้มาคนเดียว มาเป็นแพ็คคู่
เขาไปไหนเขาก็จะไปสองคน
ไปสองคนแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าแฝดเนี่ย
ครับ ไอ้เขาเป็นแฝดเหรอ
เอ้ยบอกคนดูแล้วอะ
เฮ้ย
บอกที่ว่าแฝดเนี่ย
แล้วแฝด
มันเหมือนกันจริงไหม
แล้วแฝดในวงการมีอยู่แค่แฝดเดียว
คือ <laughs> งั้นเราไปพบกับพี่ปั้นพี่โป้งครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ปั้นพี่โป้งแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับผมปั้นเดอะแฝดนะครับ ครับผมโป้งจากช่องเดอะแฝดครับผม
เอาจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาสองคนแม่งไม่ต้องแนะนำเว้ยคนดูอ่ะรู้จัก
เราอะควรแนะนำ
พวกเราอ่ะต้องแนะนำเขา วันนี้พี่ผมบอกก่อนครับรายการผมอาจจะพาเปิดซิงพี่เคยไปออนเซ็นแบบจีนไหม
ครับ ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหมเก็บความรู้สึกทุกๆอย่างไว้เดี๋ยวเราจะไปออนเซ็นแบบจีนแล้วก็เปิดอกคุยกันเพราะผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าฝาแฝดเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกอย่างจริงไหม
ครับ
แล้วนอกจากเปิดอกเปิดอย่างอื่นได้ไหม
ก็จะเปิดทุกอย่างแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นกับการนวดไปพร้อมๆกัน
ได้ครับ
โอเคยังไงติดตามเปิดซิง X The Fast ไปครับ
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 นี่สวัสดีครับสวัสดีครับบอกเลยว่าพื้นที่นี่คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากที่เทียนสุยเก๋อเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างนี่คือจีนจริงๆคุณผู้ชมครับที่เทียนสุยเก๋อของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลาบ่าย 2ถึงเที่ยงคืนนะครับราคาเพียง580 บาทเท่านั้นสำหรับการแช่ออนเซ็นมี steam มีซาวน่าแต่ว่าถ้าใครอยากจะทานบุฟเฟ่ต์เดี๋ยววันนี้เราได้ทานบุฟเฟ่ต์ด้วยบุฟเฟ่ต์เนี่ยจะเริ่มเวลา 6 โมงเย็นครับ 18 นาฬิกาถึงเวลาเที่ยงคืนในราคาเพียง 280 บาทนี่คุ้มนอกจากมีบุฟเฟ่ต์มีออนเซ็นใครที่อยากชอบนวด เรามีนวดด้วย บอกเลยว่าครบวงจรมากๆ ถือว่าเป็นแหล่งผ่อนคลายอีกที่หนึ่ง
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับ Sky Water Spa ครับ
ไปครับ
โอเคเข้ามาถึงขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เรามาถึงเราก็ต้องทำการอาบน้ำก่อนเขาจะมี shower ให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ต้องมาหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กเพื่อที่จะลงไปใน ออนเซ็นนะครับเฮ้ยเขามีให้หมดเลยอ่ะ
แปรงฟัน ที่โกน
เฮ้ย
อย่างที่บอกไปพอเรามาลงอ่างรวมอะนะครับมันจะต้องทำให้ตัวเองดูสึกสะอาดก่อนเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะแบบไอ้นี่ทำให้แบบคนอื่นเขาสกปรกไปนะครับไปพร้อมลุยกันเลยฮะ
โอเค อันนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยมี steam ซาวน่าแล้วก็บ่อน้ำร้อนน้ำเย็น เดี๋ยวเราต้องเริ่มจาก บ่อน้ำร้อนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือบ่อน้ำอุ่นนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีเตียงสปาด้วยเหมือนเขารู้อ่ะเรามา 5 คนเห็นไหม5เตียงพอดี แต่ก่อนจะลงเราก็จะต้อง เปลี่ยนเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กนะครับ มีร้อนอ่ะ ร้อนอยู่
ความรู้สึกกับการแช่รวม
เป็นหม้อรวมที่ไม่คุ้นชินดีกว่าปกติผมจะได้บรรยากาศหนึ่งมากกว่า
อันนี้คือหม้อรวมของแท้
ใช่
จะบอกเลยว่าในการมาแช่ออนเซ็นที่นี่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่เหมือนกับออนเซ็นทั่วไปเพราะว่าอันเนี้ยการ take care เขาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่เคยเจอเวลาไปออนเซ็นแล้วแบบมันจะมีใบมีดโกนให้หรือว่าแบบแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย
คือ service เขาก็จะดี
อันนี้เป็นบ่อ น้ำอุ่นประมาณ 40 องศาประมาณนี้
เอาง่ายๆเหมือนไปแบบ
เออ
ไปยืนกลางแดดร้อนๆเนี่ย
เออ
แต่เอาจริงๆก็สบายนะตอนแรกอะตอนที่ร่างกายมันเริ่มปรับสภาพอะมันจะรู้สึกโอ้โหการลงเนี่ยมันทรมานมากแต่พอได้ลงเสร็จปุ๊บมันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันดีขึ้น
พอน้ำลูบตัวเรารู้สึกแบบ น้ำลูบตัวเรารู้สึกแบบเฮ้ย
ทำไมเรา
ดีว่ะ เย็นแบบ
อันนี้เย็นเหรอ
คือเป็นเย็นที่กำลังแบบเฮ้ยแช่ได้สบาย เฮ้ยจริงๆเฮ้ยผ่อนคลายว่ะ ผ่อนคลายจริงว่า
สบายครับสบายเย็นแบบอยากลงอ่ะ
สบาย เอ้าจะบอกคนดูว่าสำหรับใครที่อยากแช่ออนเซ็นแล้วรู้สึกว่าไม่อยากได้แบบร้อนจนเกินไปหรือว่าอยากได้เย็นจนเกินไปที่นี่อาจจะตอบโจทย์ ที่นี่คือคนไทยยังไม่ค่อยมานะครับคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักใครที่รู้สึกว่าเขินอายจะต้องมาแบบแก้ผ้าโชว์กันอะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยตอบโจทย์เพราะว่า มันแบ่งโซนด้วยแบ่งโซนเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วโซนผู้ชายเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็นที่เราอยู่นะครับแต่โซนผู้หญิงเขาจะมีบ่อน้ำร้อนอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำถามนี้คำถามฮิตของเรานี่อยากรู้เลยว่าแฝดน้องชายอ่ะจะเหมือนกันไหมครับ
ไม่เคยเอามาเทียบกันเลยฮะ
จริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
ผมถ่ายภาพอินเตอร์ โป้ถ่ายของตัวเองแล้วส่ง
ใครรู้ถามผู้ชมดีกว่าใครรู้บ้างว่าน้องชายเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับแฝดคอมเมนต์มาหน่อยครับอยากรู้นะ
เอางี้นะผมว่าสำหรับใครที่คิดภาพไม่ออกนะขนาดหน้าตาเขาอ่ะมันยังมีความคล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ปิกาจูตรงนั้นเนี่ยไม่น่าจะต่างกัน
ไม่แต่ผมอ่ะไม่เคยมานั่งจับปิกาจูคุยกันนะฮะ ไม่เคยไปนั่งมอง
คนที่จะรู้หน้าตาเป็นยังไงคนที่จะรู้นะคือคนที่แบบเคยแบบ
ใช้งานร่วมกัน ต้องไม่เคยตีกันเลยทะเลาะกันหนักสุดไม่เคยต่อยกันนะ
เคยต่อยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าโตมาก็ไม่ค่อยต่อยกันเพราะมันรุนแรงเกินไปคือตัวผู้ผมแต่ละคนต่อยกันที่บ้านพัง
มันครั้งสุดท้ายอะม.2
ต่อยกันเรื่องอะไร
แย่งกันเล่นเกม
มันก็เป็นเรื่องปกติของบ้านที่แบบมีพี่น้อง
มาเอาครับ
โอเค 1 2 3
เฮ้ยกูนะ
ไอ้
ไอ้ก็
อ้าว
โคตรนานเลยนะ
นี่มันนานกว่า
มึงอะ
เรียนมีไรมาไง
ผมเรียนมีไรมา
โอ้โห3 นาทีก็ได้
เออ
กั้นหายใจมันไม่กั้นหายใจ
อ่ะงั้นคนที่โดนลงโทษคุณยืนเลยครับคุณยืนที่ขอบบ่อ เดี๋ยวพวกผมจะตีกัน
ไม่คุณต้องอย่างนี้คุณต้องขึ้นมาแล้ว
คุณขึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆเอาเร็วยืน แพ้แล้วแพ้แล้วเป็นอย่างเงี้ย จริงคือเล่นเกมแพ้แล้วเป็นอย่างเงี้ย
หนูวะ
เออก็มึงแพ้ ยืนดีๆอ่ะหนึ่งสองสาม เออ เออ
พวกพี่อ่ะ มันอ่อนไหม
สองสาม
มึงอยู่เฉย มึงอยู่เฉย มึงอยู่เฉยกันมึงอยู่เฉย
โอเค ขอบคุณครับ
เอากล้องมาด้วย พวกกูเลยอ่านนั่นแหละ
เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแช่พวก steam เข้าซาวน่ากันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันกับการนวดครับ เฮ้อชา เฮ้อชา
ขอคารวะทุกท่านด้วยหนึ่งจอก
คือเวลาเราแช่น้ำเสร็จแล้วมาได้
จากข้า
จิบอะไรอุ่นๆเนาะมันแบบ refresh ร่างกาย
เฮาเฮาเฮา
ฮาวฮาวฮาว
เฮาเฮาเฮา ว่าอะไร ทำไมถึงอย่าเห่า
เป็นไง นี่คือชาแบบชาจีนเลยชานี่คือจากเมืองจีนเลยนะ
ใช่ครับชาจีนครับ ใช่ครับเอาเมืองจีนมาครับ
แตงโมนี่มาจากเมืองจีนด้วยป่ะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วนอกจากชาแล้วก็ยังมีแตงโมให้เราแบบว่าชุ่มฉ่ำได้อีกด้วยนะครับแล้ว
อันนี้คือเสิร์ฟให้ทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
580คือได้แบบนี้ทุกคน
ใช่ครับ
โอ้โหคุ้ม
ลดมาก
เฮ้ย
ไม่เราดูว่าราคาจะแรงกว่านี้
โคตรคุ้ม เอ
นะ เนี่ยเซ็ตเนี้ยประมาณพันเกือบ 2,000 เราก็ไม่ติดนะแต่นี่ราคา580
อ
บาทเออแบบ
ไม่แต่มันถูกจริงๆ580 บาทแช่ได้ แช่ออนเซ็นได้มี steam มีอะไรมีเซตอาหารให้ขึ้นไปเล่นสนุกได้อีกข้างบนมีไอศครีมอีกมีผลไม้ให้กินอีกโอ้โหคือคุ้มแล้วนี่ขนาดยังไม่บวก280นะถ้าเดี๋ยวเราไปกิน280เนี่ยได้บุฟเฟ่ด้วยห้องนี้เป็นห้องอะไรครับห้องนี้คือห้องอบสมุนไพร
โหได้เยอะเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็น
บอกบ้าน
เขาเรียกอะไรนะครับ
นี่ไงเนี่ย น้ำประดับน้ำมี จิวเวลรี่ สเวอรี่ครับ
อันนี้
ถ่ายภาพนิ่งกันหน่อยดิ
<laughs> ไม่พี่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นหินยาใช่ไหมแล้วอันนี้คืออะไร
这个是纳米，这个就是纳米块。
อ่า
มันเป็นหมัก
这个
เป็นหมักหินลำที่เป็น
ครับ ก็เป็นยา
ใช่ครับ
โอเคเขาบอกว่าห้องนี้จะทำให้สุขภาพดี เพราะว่าหินเนี่ยเป็นหินยาด้วย คือเราก็จะได้เสื้อผ้าเปลี่ยนกันแบบนี้สำหรับที่เราจะขึ้นไปบริเวณชั้น2นะครับ
ได้ไหมพี่อยากใส่นอนพี่อยากใส่ชุดนี้ใส่นอน
ตัวติดบอร์ดไปแล้ว
คือโคตรสบายพี่เติ้งอยากให้พี่เติ้งลองตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงตอนเนี้ยแม่งโคตรดี
ได้
เนี่ยแค่พี่เติ้งลองเอาตัวนั่งโคตรแบบ
ไอ้เดี๋ยวลองเลยให้ครบกระบวนการเลยที่เหลือไปไทยเอง
ไม่เดี๋ยวช่วงพี่เขานวดพี่เติ้ง
อ๋อเดี๋ยวพี่นวดใช่ไหม
สบายสบายสบายมาก สบายหลับจะหลับแล้วอ่ะคิดดู
ไอ้นี่มันเป็นเตียงแบบยางด้วย เตียงสบายจริง
โอเคครับ ตอนนี้เรามาส่ง4หนุ่มนะครับ เข้านวดกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่นวดจะผ่อนคลายแค่ไหน เขาบอกว่ามีอโรมา มีนวด อะไรบ้างนะ
นวดไทย
นวดไทย นวดหินร้อน แต่ว่าตอกเส้นด้วย บอกเลยว่ามีการนวดหลากหลายมาก แต่ว่าพวกเราเลือกเป็นนวดอโรมากัน เดี๋ยวเราไปดูกับการนวดอโรมาครับ
ไปครับ
บอกว่ามาที่นี่คือคุ้มมาก มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเจอในออนเซ็นที่อื่น เดี๋ยวเราไป กินบุฟเฟ่ต์อันดับแรกอาหารที่นี่บอกเลยว่าส่วนใหญ่เป็นอาหารจีน
ตอนนี้นะครับพวกเราหลังจากที่ไปนวดไปสปาไปออนเซ็นอะไรกัน มันก็หิวนะ
อืม
โซนเนี้ยเป็นโซนเหมือนกับว่าพอหิวมาเติมพลังหน่อย
อืมครับ
ลายเนี้ยจะเป็นลายบุฟเฟ่อาหารมี1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างนะ
นี่เรามาดูเดอะแฝดกันดีกว่า เขาบอกว่าช่องของคุณเป็นช่องแห่งการกิน
ครับ
ดูฝีมือสิ่งที่เดอะแฝดเขาตักมาครับ
อ่า
เป็นไงพี่รีวิวอาหารแบบช่องพี่เลย
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยอันเนี้ยแบบอันเนี้ยหมูผัดหม่าล่าเนี่ยเป็นหมูแดดเดียวผัดหม่าล่านะแล้วแบบรสชาติคือสไตล์จีนแท้ๆเลยนะ
เนาะหม่าล่าคือแบบ
คือไม่ใช่แบบ เข้มข้นเลยผมบอกเลย
เออ
คือไม่ใช่เป็นแบบห้องอาหารที่เป็นแบบไวน์บุฟเฟ่ในนี้แล้วราคาเท่านี้แล้วแบบลดคุณภาพอาหารคุณภาพดีเลยผมชอบมาก
เนี่ย
พี่วันนี้เป็นยังไงบ้างมากับพวกเรา ถือว่าโอเคไหมครับ เปิดซิงที่โอเคไหม
ประทับใจเลยครับคือ ด้วยตัวคอนเทนต์ก็สนุกอยู่แล้วกับสถานที่แล้วก็พี่ที่พามามันยิ่งทำให้เราเปิดซิงแบบมีความสุขเข้าไปอีก
ครับ ครับ อันนี้คือพูดกับพวกเราเนาะแต่ถ้าพอไม่มีพวกเราแล้วครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชอบจริง
เปิดซิง
เออ
ชอบจริง ก็รายการนี้ก็
อันเนี้ยมันคือมันสนุกมันตื่นเต้นมันเหมือนเปิดซิงจริงๆ ตามชื่อรายการเลย เพราะว่าแต่ละอย่างมันแปลกใหม่ไปหมดนะสำหรับคนดูผมว่าก็แปลกใหม่นะคงไม่น้อยคนที่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้อะฮะ
ครับ ครับ
ตื่นเต้นไหมเวลาที่จะต้องมาแบบเอ้ยถอดกันแบบสี่ห้าคนนี่คือหม้อรวมที่แท้จริง
อ่า
เคยเจอไหมครับ
คือตอนแรก ใช่ตอนแรกผมก็เขินนะพอผมพี่ถอดปุ๊บเดินปิดผ้าเตี่ยวมาโอเคไม่เขินด้วยแล้ว
เออมันก็จริงๆมันก็เหมือนปกตินะมันก็แบบเออออนเซ็นถ้าเราไปญี่ปุ่นไปอะไรเงี้ยทุกคนก็จริงๆมันก็เป็นอีก
ตอนแรกเราคนเปิดอยู่
มันก็เป็น
รูปแบบหนึ่งแหละของการดูแลสุขภาพ
มันคือธรรมชาติอะเวลามาออนเซ็นมันคือต้องทำอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเราไปญี่ปุ่นเราต้องโชว์ศักยภาพใช่
อ่า
เออ
ว่า Thailand very good
เออใช่ใช่
เออ
มาเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับ ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
แล้วผมก็ฝากติดตามด้วยนะฮะป้งปั้นช่องเดอะแฝดนะฮะคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องกินนะฮะ ติดตามได้ทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เลยครับ มีทุกช่องทางเลยครับ
ครับ โอเค
เอ
แล้วก็ฝากด้วยครับตอนนี้เรากำลังแข่งรายการ Social Warrior อยู่นะครับเข้าไปเชียร์ให้เราชนะกันด้วยฮะ
ครับ ครับฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะครับ
เอ หรือว่าใครอยากจะเห็นพี่โป้งพี่ปั้นมาอยากเห็นพี่โป้งพี่ปั้นทำอะไรที่แบบ
ครับ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเปิดซิงเปิดประสบการณ์ใหม่ๆคอมเมนต์กันมาได้ครับนี่ อ่ะยังไงวันนี้
ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณสถานที่ดีๆด้วยกับ Sky Water Spa หรือที่เรารู้จักกันในนามเทียนสุยเก๋อแล้วพบกันใหม่ EP หน้ากับรายการเปิดซิง
เปิดซิง
แล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย